A very good morning to all of you.
อรุณสวัสดิ์ทุกๆคนนะครับ
Thank you for joining us again for this Bible study.
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์ด้วยกันกับเราอีกครั้งหนึ่ง
Every day we want to bring gospel truth to you
เพราะว่าทุกๆวันเนี่ยเราต้องการจะนำความจริงของข่าวประเสริฐมาแบ่งปันกับ คุณ
so that we can walk in the wisdom of God
เพื่อที่เราทุกคนเองก็จะสามารถดำเนินชีวิตด้วยสติปัญญาของพระเจ้าได้
and experience the plan of God for our lives.
และก็จะช่วยให้เราได้รับประสบการณ์กับแผนการของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเรา
This week we are talking about 5 marks of a godly relationship.
ในสัปดาห์นี้นะครับเราแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่อง5เครื่องหมายของความสัมพันธ์ตามแนวทางพระเจ้า
Relationship can be a blessing or a problem. We all know this by experience.
เพราะว่าจากประสบการณ์ก็ทำให้เรารู้นะครับว่าความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่เนี้ยสามารถจะเป็นได้ทั้งพระพรแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับเราก็ได้
And even if we have experienced, bad things in relationships in the past,
แต่ว่าถึงแม้ในอดีตเราอาจจะเคยได้รับประสบการณ์กับสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นจากความ สัมพันธ์
the truth is that we cannot run away from relationships.
สิ่งที่เป็นความจริงก็คือเราไม่มีวันที่จะหลีกหนีความเป็นจริงเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ไปได้
Because God created us for relationships.
เพราะพระเจ้าได้สร้างเราขึ้นมาเพื่อความสัมพันธ์นะครับ
We do have to get the wisdom of God
เพียงแต่เราเองจำเป็นต้องได้รับสติปัญญาจาก พระเจ้า
on how to pursue the right relationships.
ว่าเราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีตามแนวทางของพระเจ้าได้อย่างไรบ้าง
No person can live all by themselves in this life.
ไม่มีมนุษย์คนไหนหรอกนะครับที่สามารถจะมีชีวิตอยู่โดยตัวเองคนเดียวตลอดไป
Because God did not wire us to be all by ourselves.
เพราะพระเจ้าเองไม่ได้สร้างเรามาเพื่อเราจะมีชีวิตอยู่คนเดียว
You notice that when people go to prison
คุณเห็นไหมครับว่าเวลาที่ใครสักคนหนึ่งติดคุกนะครับ
and they disobey the rules of the prison,
และเขาเองไม่ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบในคุกนั้น
one of the punishment is put them in a cell in isolation all by themselves for many weeks.
กฎหมายอันนึงนะครับหรือว่ากฎระเบียบอันนึงก็คือการที่จับเขาไปขังเดี่ยวอยู่ในคุกมืดแหละไม่เจอใครเป็นอาทิตย์อาทิตย์ เลย
And some people just go crazy.
แล้วการที่ไปอยู่แบบนั้นคนเดียวบางคนก็แทบจะเสียสติไป เลย
We were not created to walk alone.
เพราะเราไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะมีชีวิตอยู่ตามลำพังคนเดียวแบบนั้น
And so relationship is important.
ความสัมพันธ์จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับชีวิตเรา
But only God can teach us
แต่พระเจ้าเท่านั้นนะครับที่จะสามารถสอนเรา ได้
how to have healthy relationships.
ว่าเราจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีตามแนวทางของพระเจ้าได้อย่างไร
And of course, healthy relationship begins with our relationship with God.
แต่แน่นอนนะคะว่าความสัมพันธ์ที่ดีที่เราจะมีต่อผู้อื่นนะมันต้องเริ่มต้นจากการที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า ก่อน
So we must never neglect our relationship with God,
เราไม่ควรที่จะละเลยในเรื่องความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า
because our relationship with God will positively affect our human relationships.
เพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีของเรากับพระเจ้าก็จะส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ที่เราจะสร้างกับผู้อื่นต่อไป
Whether it's with our spouse,
ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสของเรา
with our children,
ล ลูกๆของเรา
friends,
หรือว่าเพื่อนของเรา
work colleagues,
หรือว่าเพื่อนร่วมงานของเรา
and our partners in our ministry, our team.
อาจจะเป็นหุ้นส่วนในพันธกิจรับใช้หรือทีมงานของ เรา
We can have meaningful relationships
เราสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มคนเหล่านั้นได้
when we have when our relationship with God is number one.
เพราะเมื่อความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้านั้นมาก่อนเป็นอันดับแรกเสมอ
All right, the key text for this week is Philippians 1:9,
ข้อพระคัมภีร์หลักประจำสัปดาห์นี้นะครับในฟิลิปปีบทที่1ข้อ9
where Paul says, "It is my prayer that your love may abound more and more with knowledge and all discernment."
ซึ่งตรงนี้เปาโลได้บอกว่าและข้าพเจ้าอธิษฐานขอให้ความรักของท่านจำเริญยิ่งยิ่งขึ้นพร้อมกับความรู้และวิจารณญาณทุกอย่าง
This verse is so, so important.
ในข้อพระคัมภีร์ข้อนี้มีความสำคัญมากเลยนะครับ
Yes, we are called to walk in love.
คือแน่นอนว่าพระเจ้าเรียกเรามาให้ดำเนินชีวิตด้วยความ รัก
We're called to love people and have loving relationships.
เราถูกเรียกมาเพื่อจะรักผู้อื่นนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่มีความรักเป็นแรงบันดาลใจ
But not love as defined by people who don't know God.
แต่ไม่ได้เป็นไปตามความรักที่ผู้คนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเขาเข้าใจกัน
Not love as defined and portrayed by movies.
แล้วก็ไม่ได้เป็นการตีความหมายความรักที่มาจากภาพยนตร์หรือว่าหนังท่านนะครับ
It's a definition of love that is not founded in the truth of God.
หรือว่าไม่ได้เป็นนิยามของความรักที่อยู่บนพื้นฐานที่ไม่ได้มาจากถ้อยคำของ พระเจ้า
It's true. People can define love on their own terms, and it's wrong.
แน่นอนนะคะว่าผู้คนเองก็สามารถจะตีความหมายเรื่องของความรักเนี่ยตามประสบการณ์ของเขาตามเงื่อนไขหรือว่าสิ่งที่เขาคิด
And so the scripture here says,
ซึ่งตรงนั้นมันก็ไม่ถูกต้องนะคะเพราะพระคัมภีร์เองได้บอกกับเราว่า
love must be founded on knowledge and discernment.
ความรักนั้นจะต้องอยู่บนพื้นฐานของความรู้และวิจารณญาณทุกอย่าง
To have a loving relationship, to have right relationships,
การที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก
we must have the knowledge of the truth,
เราจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับความจริงก่อน
and we must have the discernment of the Holy Spirit.
และเราจำเป็นที่จะต้องรับรู้หรือได้รับการเปิดเผยความจริงจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
Some people get into all kinds of unhealthy, destructive relationships
บางคนอาจจะไปสร้างความสัมพันธ์ในทางที่ไม่ดีหรือว่าอาจจะเกิดความเสียหายขึ้นกับเขาได้
because they have the wrong definition of love.
เป็นเพราะเขาอาจจะมีคำนิยามที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะ ครับ
All right, so as Christians,
ในฐานะของคริสเตียนนั้น
our understanding of love
ความเข้าใจที่เรามีเกี่ยวกับความรัก
is founded on the knowledge of God and discernment of the Holy Spirit.
ก็อยู่บนพื้นฐานของความรู้ที่เรารู้เกี่ยวกับพระเจ้าแล้วก็การเปิดเผยความจริงที่มาจากพระวิญญาณ บริสุทธิ์
So it's not always based on feelings and emotions.
ดังนั้นความรักตรงนี้ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความรู้สึกและก็อารมณ์นะครับ
So we're talking about 5 marks of a good relationship, godly relationship.
เรากำลังพูดถึง5เครื่องหมายของความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้านะครับ
Number 1, a godly relationship is not against God's word.
ข้อที่1นะครับความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้านั้นจะต้องไม่ขัดแย้งกับถ้อยคำของพระองค์
Number 2, A godly relationship will not influence you to disobey God.
และข้อที่2ก็คือความสัมพันธ์ที่มาจากพระเจ้าจะต้องไม่สร้างอิทธิพลกับคุณให้ไม่เชื่อฟังพระองค์
And here's number three,
แล้วต่อไปก็จะเป็นข้อที่3นะครับ
that a godly relationship
ว่าความสัมพันธ์ที่ดีตามแนวทางของพระเจ้านั้น
is not controlling.
ไม่ใช่เรื่องของการควบคุมนะครับ
A godly relationship is not controlling.
ความสัมพันธ์ตามแนวทางของพระเจ้าไม่ใช่การควบคุม
When one side of the relationship is controlling the other side,
ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับพยายามที่จะควบคุมอีกฝ่ายหนึ่ง
controlling all areas of their life,
จะพยายามเข้ามาควบคุมทุกด้านของชีวิตเขาไปหมดเลย
controlling their decisions,
หรือว่าไปควบคุมการตัดสินใจของเขา
controlling their behavior, their thinking.
ไปควบคุมความคิดแล้วก็ความประพฤติทุกอย่างของเขา
Wherever there is control, it's not a godly relationship.
ไม่ว่าที่ไหนที่มีการควบคุมแบบนี้นะครับแสดงว่าความสัมพันธ์ตรงนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า
Now, it's okay to warn each other.
แต่มันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วที่เราจะคอยเตือนซึ่งกันและ กัน
It's okay to counsel one another.
หรือว่าการที่เราจะให้คำแนะนำที่ดีต่อกันและกันก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำการที่เราคอยท้าทายกันเสมอก็เป็นเรื่องที่ดี
It's okay to challenge one another. But if there is control, it's not a godly relationship.
แต่ถ้ามันมีเรื่องของการควบคุมเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าความสัมพันธ์ตรงนั้นไม่ได้มาจาก พระเจ้า
The love of God teaches us
เพราะความรักของพระเจ้าเองได้สอนเรา
that everyone is created in a unique way.
ว่าทุกคนนั้นถูกสร้างขึ้นมาด้วยวิธีที่พิเศษนะครับแล้วเขาเองก็ไม่เหมือนกับคนอื่น
They have their unique personality.
เขาก็มีบุคลิกลักษณะที่แตกต่างจากคน อื่น
They have their unique calling, their unique gifts.
เขามีของประทานการทรงเรียกที่แตกต่างจากคนอื่น
God created us unique, different.
คือพระเจ้าสร้างเราขึ้นมาให้มีความพิเศษที่ไม่เหมือนกัน
And we must respect that in one another.
และเราเองก็จำเป็นจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันในเรื่องนี้ ด้วย
When this uniqueness and difference is not respected and honored in a relationship,
เมื่อความแตกต่างตรงนี้หรือความพิเศษตรงนี้เนี่ยไม่ได้ให้เกียรติกันในความสัมพันธ์ นั้น
it can lead to control.
มันก็จะนำไปสู่การควบคุมตามมา
I want you to be what I want you to be.
คือฉันอยากให้เธอเป็นอย่างที่ฉันอยากให้ เป็น
I want you to think like I think.
ฉันอยากจะให้เธอคิดเหมือนที่ฉันคิด
I want you to like what I like.
ฉันอยากจะให้เธอชอบอย่างที่ฉัน ชอบ
I want you to only do what I want you to do.
และฉันก็อยากจะให้เธอทำในสิ่งที่ฉันอนุญาตให้เธอทำเท่านั้น
It becomes a controlling relationship.
มันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการควบคุม
And that, according to the Bible, is not a loving, godly relationship.
แล้วจากตรงนี้นะครับถ้าเราดูจากในพระคัมภีร์แล้วไม่ได้ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความรักเป็นตัวนำ
And there are many people who are in this kind of relationship.
ก็มีหลายๆคนนะครับที่เขากำลังเจอกับความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้อยู่
Sometimes one side of the party does not know their value.
บางครั้งอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้รู้เกี่ยวกับคุณค่าของตัวเอง
They have insecurity.
เขาอาจจะไม่มีความมั่นคงทางจิตใจ
And then that opens the door for the other person to control them.
มันก็เลยเป็นการเปิดประตูหรือว่าเปิดช่องให้กับอีกฝ่ายหนึ่งที่จะเข้ามาควบคุมเขา
It never leads to anything good.
เพราะมันไม่มีทางจะนำไปสู่อะไรที่ดีๆได้เลยนะครับ
Let's look at 1 Corinthians chapter 13, verse 5.
อยากจะให้เรามาดูใน1โครินธ์บทที่13ข้อ5
This is part of what we call the love chapter.
ตรงนี้เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งในบทที่เราเรียกว่าเป็นบทของความรักนะครับ
And so in verse 5 it says, love does not behave rudely, does not seek its own, is not provoked, thinks no evil.
ในข้อที่5ตรงนี้นะครับได้บอกว่าความรักไม่หยาบคายไม่คิดเห็นแก่ตนฝ่ายเดียวไม่ฉุนเฉียวไม่ช่างจดจำความผิด
All right, so there are many things we can learn about love here.
ก็มันมีหลายอย่างที่เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับความรักจากบทนี้ ได้
But I want to emphasize the second one.
แต่ผมเองก็อยากจะเน้นในส่วนที่2ของข้อนี้นะครับ
It says, love does not seek its own.
บอกว่าความรักไม่คิดเห็นแก่ตนฝ่ายเดียว
Did you hear that?
คุณได้ยินใช่ไหมครับ
Love does not seek its own.
ดังนั้นความรักเนี่ยจะต้องไม่ทำให้เราคิดเห็นแก่ตัวเองฝ่าย เดียว
When somebody is operating in the love of God,
เพราะถ้าใครสักคนหนึ่งเนี่ยมีความรักของพระเจ้าที่กำลังทำงานอยู่
that person is not thinking about his own side and controlling the person to accept his side.
คนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่คิดเห็นแก่ตัวเองฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยให้คิดเหมือนเขา
My side is right.
คือยังไงเนี่ยฉันเป็นฝ่ายถูกเสมอ
So I'm going to control you so that you can accept my side.
ฉันเองก็จะควบคุมเธอเพื่อเธอเองก็จะได้เห็นด้วยกับสิ่งที่ฉันคิด
The Bible says that is not love,
พระคัมภีร์บอกว่าการกระทำแบบนี้มันไม่ใช่ความรัก
right?
เลย
That is not the God kind of love.
และตรงนี้ก็ไม่ใช่ความรักที่มาจากพระเจ้าด้วย
And when one side of the party is seeking their own side,
ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะคิดถึงแต่ตัวเองคนเดียว
giving importance to their own opinion, to their own ideas,
ให้ความสำคัญต่อความคิดเห็นของเขาแนวความคิดของเขา
and completely controlling the life of the other person,
แล้วก็ไปควบคุมชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่ง
it is not a godly relationship.
นั่นก็ถือว่าไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มาจาก พระเจ้า
And so recognize, ask yourself, this week, we're going to have to ask these questions.
คืออยากจะให้เราได้ใช้เวลาในอาทิตย์นี้นะครับที่เราจะตรวจสอบดูซิหรือว่าตั้งคำถามกับตัวเองซะหน่อย
Is there any relationship in my life
ว่ามันมีความสัมพันธ์ใดบ้างไหมในชีวิตของ ฉันเนี่ย
that is not founded on the Word of God?
ที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของถ้อยคำพระเจ้า
Am I controlling somebody else's life?
เอ๊ะฉันกำลังไปควบคุมชีวิตของใครอยู่หรือเปล่า
Or am I in a relationship where the other person is controlling my life?
หรือว่าในความสัมพันธ์ของฉันกับคนคนนั้นเนี่ยคนนั้นเขาพยายามจะควบคุมชีวิตของฉันตลอดเลย
In true relationship,
เพราะในความสัมพันธ์ที่แท้จริง
instead of control, there is counsel, there is challenge, there is helping one another.
แทนที่มันจะมีเรื่องของการควบคุมมันกลับมีเรื่องของการให้คำแนะนำที่ดีให้กำลังใจกันแล้วก็คอยช่วยเหลือกัน
Recognizing each other's value and gifts.
แล้ว ทั้งสองฝ่ายนั้นก็รู้และก็เข้าใจถึงคุณค่าและก็ของประทานที่แต่ละคนมี
The love of God says,
ความรักของพระเจ้าได้บอกว่า
I understand you're different than me.
คือฉันก็เข้าใจนะว่าเธอมีความแตกต่างจากฉัน
I understand that you have different gifts.
และฉันก็เข้าใจว่าพรสวรรค์ของเธอก็ไม่เหมือนฉัน
And I respect that.
และฉันเองก็ให้เกียรติกับเรื่องนี้
I honor that.
ฉันให้เกียรติกับเรื่อง นี้
And I will help you
และฉันจะช่วยคุณ
to be who God created you to be.
ให้คุณเป็นอย่างที่พระเจ้าสร้างคุณให้เป็นได้อย่างเต็มที่
I will help you
ฉันก็จะช่วย คุณ
so that you can use the gifts God has given you.
เพื่อคุณเองจะได้ใช้ของประทานที่พระเจ้ามอบให้คุณ
That is a healthy, godly relationship.
เพราะตรงนี้จะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีตามแนวทางของพระเจ้า
And control can happen in a marriage relationship.
การควบคุมมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตคู่เหมือนกัน
Control can happen between parents and children.
หรือว่าการควบคุมมันก็สามารถเกิดขึ้นได้กับพ่อแม่แล้วก็ลูกนะครับ
It can happen between friends.
มันสามารถจะเกิดขึ้นได้กับเพื่อน
It can happen in a team.
หรือว่าเกิดขึ้นได้ในทีมงาน
But wherever there is control,
แต่ถ้าที่ไหนมีการควบคุมแบบนั้น
God's love is not ruling.
แสดงว่าความรักแบบของพระเจ้าก็ไม่ได้ปกครองอยู่ที่แห่งนั้น
Amen.
เอ เมน
So just do a little bit of investigation, a thorough thinking in your mind about your relationships.
ก็อยากจะให้คุณเองได้ใช้เวลานะครับลองคิดดูให้มันละเอียดถี่ถ้วนนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ในช่วงเวลานี้
Because I'm saying this with love.
เพราะว่าผมพูดตรงนี้ด้วยความรักนะครับ
Life is too short to be in a wrong relationship.
ชีวิตมันสั้นนะครับเราจึงไม่ควรจะสร้างความสัมพันธ์ในทางไม่ดีกับใครเลย
There are important things God wants us to experience.
เพราะว่ามันมีสิ่งดีๆมากมายเลยนะครับที่พระเจ้าอยากจะให้เป็นประสบการณ์กับ เรา
And we cannot allow wrong relationship to stop us from walking in what God has for us.
เราจึงไม่สามารถจะยอมให้ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นณเวลานี้เนี่ยมาเป็นตัวขัดขวางการดำเนินชีวิตของเราตามแผนการของพระเจ้า
And even if you are not in a relationship like wrong relationship like this,
ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะไม่ได้มีความสัมพันธ์ในทางไม่ดีกับใครเลย
as you understand the Word of God,
แต่เมื่อคุณเองมีความเข้าใจตามถ้อยคำของพระเจ้า
you can be a blessing to other people.
คุณก็จะเห็นว่าคุณสามารถที่จะเป็นพระพรให้กับผู้อื่น ได้
Well, thank you for listening and for joining us today.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาพระคัมภีร์กับเรา
We'll continue this tomorrow.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับมาแบ่งปันกันต่อนะครับ
Have a great day.
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขมากๆนะครับ